สวัสดีครับพี่น้องชาวตามประสาชาแนลทุกท่านครับ พอดีว่าวันนี้ ไปทะเลมาครับผม น้ำลงตอนกลางคืน น้ำลงตอนเที่ยงคืน ผมก็เลยไป ทะเลดู ปกติเคยไปแล้วจะไปหากุ้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ วันนี้ก็เลยลองไปดูอีกรอบนึง แต่ไม่ได้ถ่ายตอน อาลงทะเลให้ดูนะครับ เพราะว่า มือหนึ่งก็ถืออุปกรณ์ นะครับ แล้วก็อีก มือหนึ่งก็ถือ ตะข่ายถือหัวอะไรเงี้ย มีถุงใส่อะไรเงี้ย มันไม่สะดวกที่จะถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ว่าก็มีมีนิดนึงเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
กุ้งสองตัวอยู่ตรงนี้
โชว์เนี่ย
ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นกุ้ง อันนี้กุ้งครับ อันนี้เป็นปู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู มันทุลักทุเลหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันทุลักทุเล อันนี้คือที่หาจับมาได้บางหันนะครับนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะเลยมันทุลักทุเลแหม่มันนั่น อยู่น้ำน้ำทะเลน้ำก็กำลังลง เดี๋ยวมื้อหน้าเตรียมโตมาดีกว่านี้ผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายกว่านี้เด้อ ดูปู เห็นปะ เห็นไหม
เห็น
เออ ปิดไว้ก็ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เห็นกุ้งสองตัวนั่นแหละพี่ได้แค่ตัวเดียว มันอัน มันอยู่ในทรายเวลามันอัน เห็นสะท้อนกับแสงเขาเป็นตาได้เหลือแม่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  กุ้ง ปูที่กัน
ก็ที่ได้มาวันนี้เกินคาดครับผม ได้ปูแล้วก็ได้หอย เดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ปู นี่ปูครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เห็นไหม
มันยอดมาก
เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเทใส่กระมังให้ดูนะครับ นี่ หอยนี่ครับ ได้ดีเกินคาดครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ตามประสาชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่มี คำแนะนำหรือคำติชมดีๆ ก็เม้นลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ไปไปดูกันเดี๋ยวผมจะเทใส่กระมังให้ดู
เดี๋ยวผมจะเทใส่กะละมังให้ดูนะ
เราจะได้มากได้น้อยแค่ไหนวันนี้ ดูสิครับ มันดีเกินคาดวันนี้ผิด วันนี้พอไปหาตกใจเลยครับ คือแบบ ปูเยอะมาก ครับเยอะมากๆเลยครับ ดูสิเพื่อนๆโอ้ย พอจับมาได้แบบนี้แล้ว คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เลย อยากให้พ่อกับแม่ได้กินด้วย ครับมาผมจะคัดปูที่มันตัว แบบไม่เหมือนเพื่อนออก อันเนี้ย ไอพี่ใบเนี่ยต้องเอาออกครับ ไม่งั้นปูตัวอื่นไม่เหลือ กัดหมด กัดไม่ยอมปล่อยด้วย เดี๋ยวขออนุญาตคัดปูก่อนนะครับ ก่อนที่จะดึกตอนนี้ง่วงนอนละ เพราะตอนนี้ก็ตีสองครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคัดปูก่อนนะ
A few moments later.
นี่ครับพี่น้องไอ้ พวกนี้บ่ทันได้ตายครับ พวกนี้บ่ทันได้ตายก็เอามาอัน แยกใส่ถังไว้ มื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดกินครับผม อันนี้ ล้างครับ นี่สินึ่งเนาะ มีฮอดกุ้งพู้นเดะ ข้อยได้ฮอดกุ้งพู้น นี่บักหอยครับ บักหอยแช่ไว้ก่อน มานึ่งสดสดเลยเด้อครับผม เบิ่งแหน่ โอ้ย หอมคัก